มามามาวันนี้พี่พามาดูเข็มขาวค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย เขาออกช่อย่อยเขาเยอะมากเลยค่ะ เขาออกดอกเป็นช่อเหมือนซีกร่มนะคะ เนี่ยเป็นช่อย่อย 4-5 ช่อนะคะ แล้วก็มารวมกันเป็นอยู่ช่อเดียวช่อใหญ่ๆ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีก้านยาวกว่าชนิดอื่นๆนะคะ เขามีกลิ่นหอมในบรรดา เข็มก็อันนี้แหละค่ะ เข็มขาวจะมีกลิ่นหอม แล้วยังเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เขาเริ่มส่งกลิ่นมาแล้วนะคะ กลิ่นหอมๆ สวยมาก สวยทุกดอกเลย ต้นนี้นะคะสูง 80 เซนนะคะเนี่ยค่ะ จากพื้น ขึ้นมาข้างบนนะคะ สูง 80 เซนเลยค่ะ ยอดเขาจะค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะคะ เพราะว่ารับน้ำหนักช่อดอกของเขาบริเวณด้านนอก ก็จะมีถึง 5 ช่อนะคะ 5 ช่อใหญ่ๆเลย เนี่ย 1 2 3 4 อันนั้นยังบานไม่เต็มที่ 4 นะคะ ฝั่งนี้อีกช่อหนึ่งสวยมากเห็นไหมคะ เป็น 5 ช่อ 6 กับช่อที่ตรงกลางนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สูง 80 เซนก็ได้ดอกแล้วค่ะ สวยมากๆเลย สวยแล้วก็กลิ่นหอม แมลงกำลังมาแล้วค่ะ กลิ่นเขาล่อแมลงนะคะ เนี่ยค่ะ มดมาแล้ว เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ ใบเขาเป็นใบเดี่ยวนะคะ แต่ว่าคู่ตรงกันข้าม เห็นไหมคะ ใบเดี่ยว แต่คู่กันตรงกันข้าม ลักษณะขอบเขา จะเรียบขอบเรียบนะคะ ปลายแหลม แต่หนา หนามาก เขาค่อนข้างที่จะหนา นะคะ และตรงโคนของเขาอะค่ะ เขาก็จะแตกกิ่งเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ แตกถึงพื้นเลย เขาก็ชอบดินร่วนซุยนะคะ พี่วิก็ใช้ เนี่ยค่ะ เศษใบไม้แห้งทำให้ดินเขาร่วนซุย แล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ให้เขาด้วย ก็มีใบไม้แห้ง มีเปลือกถั่วอะไรใส่ลงไปให้เขานะคะ เขาชอบดินร่วนซุย การขยายพันธุ์ก็คือการ ทาบกิ่ง ตอนกิ่ง แล้วก็ปักชำและอีกอันนึงก็คือแยกหน่อนะคะ นี่เลยค่ะ ลองทำดูนะ เป็นสมุนไพรด้วยได้ด้วย สมุนไพรของเขาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ รากรากราก ถ้าใครเบื่ออาหารนะคะ ใช้รากเลยค่ะ ใช้รากเข็มขาวนะคะ ต้มกับน้ำดื่มเพื่อบำรุงร่างกายสำหรับคนเบื่ออาหารนะคะ และรากเขายังมีคุณสมบัติอีกคือใช้ปรุงยารักษาโรคตาชนิดต่างๆได้ด้วยนะ นี่ค่ะ ดีมากๆเลย เป็นทั้งไม้ประดับ เป็นทั้งสมุนไพร โอ้ย